ไม่เป็นไรผมไว้อย่างนี้แหละ พอไปมาไปมาพอเจอเจ้าของมันนั่น
อ๋อ
ก็มาถึง
ก็ให้ 15,000เลย
ตาขายวัวไหนใครตัวไหนจ้ะนู่นตัวนู้น ผูกติดถนน
ครับผม
เอาเท่าไหร่ ผมว่า เอา17,000
อ่า
ลดไม่ได้บอกได้ลดได้บ้างไปมาไปมา
อ่า
ก็ว่า เอ้าผมให้สูงสุด15,000
ขายเลย
เพราะแต่ก่อนมีแต่คนให้13,000 12,000
<laughs> ครับผม สาเหตุที่ขายได้แพงคือมันอ้วน
มันอ้วน
อืม
แต่วัวอายุเยอะ
แต่ว่าได้ราคาดีนะเพราะว่าช่วงนี้วัวถูกมาก
ได้ราคาดีจน ถูกมาก
แล้ววัวอายุ18 ปีเนี่ย
โอ้
ไม่ธรรมดานะคุณตา
เอาพันธุ์พื้นบ้านมาพอเราผสมก็ได้อืยู่
ผสม อ ม
ผสมไปผสมไปมันก็ได้
ครับผม
แต่ผมไม่ชอบเพราะมันกินไม่มันสู้พวกไอ้
พื้นบ้าน
พื้นบ้านไม่ได้
ครับผม
แต่ก่อนผมซื้อพื้นบ้านมาเลี้ยงแหละ
อืม
โอ้กิน
กินดีมาก
ถ้าจูงมันเนี่ยเคยยาอย่างนี้มันไม่เดินนะ
<laughs> ทำไมครับคุณตา
มันกินอยู่มันไม่ไปเลย
<laughs>
ต้องปล่อยเชือกมันให้มันกินจน้
โอ
อิ่มมันก็เดินไป
ครับผม แสดงว่าวัวพื้นบ้านเนี่ยดีมาก
<laughs> วัวพื้นบ้านมันดี
ถึงจะมีเงินขนาดไหนก็ช่างแต่ก็ซื้อวัวพื้นบ้าน
ไม่ ผมว่าจะไปหาซื้อไอ้พื้นบ้านเลย
อ๋อ โอ้ดีมากเลยคุณตา แล้วก็มาผสมพันธุ์เอาเนาะ
ไว้มาเลี้ยง มาผสมเอา
อ๋อ สวัสดีครับคุณตา
ครับ
คุณตาคนเก่งของเรานะครับ
<laughs> ครับ
รอบที่แล้วมีแต่คนบอกว่า โอ้ สุดยอดเลยนะคุณตา เขาบอกว่าเขามัดเชือกแบบคุณตาเลยนะ
มัดวัวนะ
ครับผม
โอ้
เขาบอกว่าผมก็มัดแบบนี้เหมือนกัน ไม่ติดด้วย
ไม่ติดมันไม่เคยติด ถ้ามันห่างๆกันน่ะ พอแม่ลูกมันหิวนมเหรอ
ครับผม
แล้วมันมากินไม่ได้มันก็ ดื้อเลยทีนี้
อ๋อ
ดีไม่ดีจะพันกับแม่มันถ้าผูก ถึงกันน่ะ
ครับผม
อย่างเงี้ย
ถ้าผูกคนละปมนะ
ครับแล้วครูคนละปมถ้าผู้
ครับผม
ปักไอ้ลักเดียวกัน
แต่มัดสองเชือก
มัดสองเชือก
อันนี้ไม่เป็นไร
ไม่ ผูกอย่างนั้นเลย
อ๋อ
ตั้งแต่ไหนจะตั้งแต่ นี่มาผูกยังมัดอย่างนั้นเลย ไม่เห็นมี พันขาพันอะไรเลย
ครับผม มันมีข้อดีอะไรบ้างครับที่คุณตามัดอย่างนั้นนะ
มันเหตุข้อดีมันก็ดีอยู่ ไอ้ตอนมันหิวนมหิวอะไรมันก็
กินได้
กินแม่มันให้กินอยู่นั่นได้
ครับผม แต่ถ้าเรามัดคนละเชือกนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
มันหิวก็วันหนึ่งมันกินตั้งหลายรอบแล้ว
ครับผม
ไม่ใช่มันกินรอบเดียวที่ไหน
อ๋อ ไม่ใช่ว่าเหมือนเราจะให้กินน้ำให้เป็นเวลาอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
คือถ้าวัวเขาหิว
ถ้าน้ำเรากินให้กินเที่ยงแล้วเย็น
ครับผมแต่ถ้านมนี่ต้องกินตลอด
นมมันหิวมันก็กินมันหิวมันก็กินเนี่ย
ครับผมแล้วลูกวัวขนาดนี้นี่สักกี่เดือนกี่ปีถึงได้เลิกนมครับคุณตา
เนี่ย
ครับผม
บางนี่ก็7 เดือน
7 เดือน
ครับ บางตัวก็6 เดือนมันเลิกแล้ว
ครับผม
ถ้าแม่มันท้องใหญ่
อ๋อตอนนี้ของคุณตาท้องยัง
ท้องแล้ว3 เดือนแล้ว
โอ้ทำไมคุณตาผสมติดง่ายจังเลย
นี่ช่วงนี้มันผสมติดง่าย
สังเกตอาการวัวเป็นสัตว์ยังไงคุณตาเวลามันขึ้นเนี่ย
ครั้งเดียว อ้าวมันก็ ตอนมันขึ้นมันก็มีน้ำเมือกมัน ไหลออกมาแล้ว
ครับผม
แต่แม่มันก็ร้อง
อืม
ขึ้นไหลขึ้นไหนไหลตะคบลูกมัน
ลูก อ๋อ
เนี่ยเราก็รู้แหละ
แล้วนับไปอีกกี่ชั่วโมงถึงได้ผสมครับคุณตาหรือว่ายังไง
ถ้ามันขึ้นตอนช่วงเช้าเย็นพอดีเลย
อ๋อ
หมอเขาโทร พอคืนปุ๊บ จะโทรไปถามหมอก่อน
ครับผม
ทีนี้หมอก็ว่าตอนเย็นพอดี เดี๋ยวมา
อืม ครับผม
ตอนเย็นเขาก็มาผสมให้เลย
ติดเลย
ครับ
สูตรนี้เลย
<laughs>
<laughs> คุณตาสอบถามนิดหนึ่งคุณตาเลี้ยงวัวขาดทุนไหม
ไม่ขาดเพราะเราไม่ได้ลงทุนอะไรลงทุนแต่แรงเนี่ยเนาะไปเรื่อยๆเราก็ไม่ต้องซื้ออาหารให้กินซื้อรำซื้ออะไรให้กินก็กินแต่หญ้าลูกเดียว
อย่าซื้อเด็ดขาด อืม
ถ้าบางทีก็เราก็ถ่ายพยาธิให้มัน
ครับผม
ให้หมอเขาฉีดถ่ายพยาธิบำรุง
ครับผม
แค่นั้นแหละ
ที่คุณตาบอกว่าอย่าซื้ออะไรให้กินอันนี้ดีมากเลยนะคุณตา
ดีซื้อพวกไอ้ อาหารพวกอะไรมันกินนะ
อย่าซื้อเลยใช่ไหมครับ
ถ้ามีเงินก็ซื้อ
<laughs> แต่ถ้าไม่มีเงินอย่าซื้อ
อย่าซื้อมันวัว นี่ถ้าวัวทุกวันนี้ ไม่ต้องซื้ออะไรเลยมันไม่มีกำไรสักบาทเลย ถ้าเราจะทำขนาดนั้นนะ
อ๋อ ครับผม
เราให้กินไปอย่างนี้เลยไปเรื่อย
กินหญ้าธรรมชาตินะนี่
ๆธรรมชาติเลย มายาผม ตรงนั้นเนื้อที่ไร่กว่า
อ๋อ
ทีนี้ผมเอายูเรียบานตอนฝนตกแล้ว
คุณตาไม่ได้ทำนา1 ไร่เก็บไว้ ตัดหญ้าให้วัวเลยบ่
ว่าครับ
อ๋อคุ้มไหมคุณตา
มันก็คุ้มอยู่ <laughs> เพราะเรา ไม่ค่อยลำบาก
อ๋อ
เราก็ไปตัด พอขึ้นมาก็เราก็ไปตัดเราก็เอายูเรียลงแค่2
ครับ
กิโล 3 กิโลก็โปรยๆมันแล้วมันก็ขึ้นดีถ้าฝนตก
ครับผม ก็ไม่ลงทุนเท่าไหร่เนาะ
ไม่ ยูเรียมันครั้งหนึ่งก็มันได้ตั้งนานแล้ว
ครับผม
แต่ก่อนว่าจะทำนาเลยคิดไปคิดมาไม่ต้องแล้วไว้ผูกวัวโอ้มาให้วัวกินดีกว่า
คิดว่าคิดถูกเลยเนาะ ไม่งั้นเหนื่อยแล้วคุณตาเนาะ
<laughs> เหนื่อย นี่ดูดิ หญ้ามันสวยจน
หญ้าธรรมชาติเลยเนาะ อันนี้กินดีด้วยนะหญ้าพวกนี้นะ
ดีกินดี บาง ครั้งก่อน ผมตัดไม่ทัน
อ๋อ
มันเยอะ
ครับผม
วัวผม แค่3 ตัวกินไม่ทันผม ตัด แค่นี่ขนาดนี้ แน่นๆลากไปให้อาจารย์อยู่นู่น
อ๋อ <laughs> หญ้าเยอะมาก
เยอะแล้วเอาไปให้อาจารย์เพราะอาจารย์วัวแกตั้ง10 ตัว
ครับผม
10 กว่าตัวนี่ก็เอามานี่ตั้ง5 ตัว
แสดงว่าคุณตานี่วัวน้อยสบายตัว
ก็ช่วยเลี้ยง วัวน้อยแต่สบายวัว
ครับผม
<laughs> สบายตัวด้วย
คือเราดูแลเต็มที่เนาะ
ครับ
อันนี้กินอย่างอิ่มเลยนะนี่วัวของคุณตานี่เนาะ
นั่นแหละผมผูก ตอนกลางวันเพิ่งเอาข้าวแล้ว
อ๋อ
มันกินเนี่ยกินตอนเย็นตอนคืน
อันนี้คือว่าเหนื่อยน้อยมาก
น้อยมาก
ทำได้สบายเลย
ทำแค่30 นาทีก็ได้ เต็มรถแล้ว
ไอ้เหี้ย <laughs> 30 นาที
ครับ
เลี้ยงวัวแค่30 นาทีเท่านั้นเนาะ
ตัด ไปตัดแค่30 นาทีเราก็ เอาบรรทุกมันก็ลากออกมา
อ๋อ
สบาย
ครับผม
แล้วก็อยู่ดูหลานบ้าง
อืม ไหนฟางของคุณตาอยู่ไหนครับนี่
หนูอยู่ข้างหลังอยู่นิดเดียว
ไม่เน้นฟาง
ไม่ <laughs> ฟังมีแต่หลาน
เน้นหญ้า
น้องๆเขามาเอา
ครับผม
ทีนี้ลูกชายเขาไม่ได้มาเอา
อืม
ทางนู้นลูกชายอยู่คอโค
ครับผม แสดงว่าวัวถ้าเลี้ยงแต่หญ้าก็ได้เนาะ
ได้
ไม่จำเป็นต้องให้กินฟางด้วยซ้ำไปเนาะ
ไม่ต้อง ไอ้กินฟางเพราะหญ้าเราหาไม่ทัน
อ๋อ ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีหญ้านี่ก็คือต้องให้กินฟาง
ให้กินฟาง ไม่งั้นมันมีอะไรกิน
ถูกต้องครับคุณตาเนาะ
<laughs>
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีหญ้านี่ฟางไม่ต้องเตะเลย
ไม่ต้องเตะก็ได้
อืม
บางทีก็ให้กินบ้าง ผมบางวันผมก็ ถ้าผมเหนื่อยผมก็ไม่ตัด
อ๋อ
ไม่อะไรก็ให้ฟางกิน
ครับ ครับผม
วันหนึ่ง
แสดงว่าคุณตาเหนื่อยก็พักเนาะ
พัก
ไม่ใช่ฝืนสังขารไว้ตัดหญ้าเนาะ
ฟื้นทำไม อยู่ ไปฟื้นทำไม <laughs> แล้วก็มันกินดีอยู่ฟางเพราะไม่ใช่ฟางนาปี ฟางนาปรัง
เอามีนาปีกับนาปรังด้วย
ครับ
นาปรังเป็นยังไงครับคุณตา
นาปรังก็ทำช่วง นาเกี่ยวนาปีเสร็จ
อ่า
ประมาณ เดือน2 เดือนหรือ3 เดือนเราก็ทำนาปรังต่อ
ฟางนาปรังไม่ดีบ่
ดีกว่า
ดีกว่า เพราะอะไรครับคุณตา
ครับ มันกินดีนะฟางนาปรัง
อ๋อ
มัน
หอม
หอมมันทีนี้มันไม่โดนน้ำไม่โดนอะไร
อ๋อ ไม่ชื้นไม่นั้นเนาะ
ไม่มันไม่ฝนไม่อะไรก็
ครับผม
เราเกี่ยวได้3 วัน 4 วัน 3 วันเราก็อัดฟางแล้วเอามาให้มันกิน
ครับผม แต่ถ้าเป็นนาปีอาจจะมีโดนน้ำโดนอะไรเนาะขี้โคลนขี้อะไรเนาะอ๋อ
โดนฝนโดนอะไรมาครับ
โอ้สุดยอดจริงๆนะผู้ชมครับ
เนี่ย
เห็นล่าสุดคุณตาขายวัวไปแล้ว
ขายแล้วตัวหนึ่ง
ไอตัวสีขาวนะ
ครับ
ตัวใหญ่เลยนะ
ยายแต่มันอายุตั้ง18 ปีน่ะ
18 ปี
ครับ ลูกมันเยอะเลยตัวนั้นนะ
คุณตาขายไปเท่าไหร่ครับ
ขาย 15,000
15,000
ครับ เพราะมันอ้วนจึงได้ แต่ก่อนเขาให้ 8,000 เอง
เมื่อก่อนนะ
ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะ
มันผอม
ผอ
ผอมมาก
มมากทีนี้เขาให้ 8,000 ผมไม่ขาย
อ่า
ผมว่าไว้มันก่อน ให้มันอยู่เลี้ยงดูมันก่อน
ครับผม
พอมันอ้วนขึ้นมาทีนี้ วันนั้น มีคนมาดู เขาให้ 13,000
ครับผม
ผมมา13,000ไว้ก่อน ไม่เป็นไรผมไว้อย่างนี้แหละ
อ่า
พอไปมาไปมาพอเจอเจ้าของมันนั่น
อ๋อ
ก็มาถึง
ก็ให้15,000 เลย
ตาใค รวัวไหนใครตัวไหนจ้ะนู่นตัวนู้น ถูกติดถนน
ครับผม
เอาเท่าไหร่ ผมว่า เอา 17,000
อ่า
ลดไม่ได้บอกได้ลดได้บ้างไปมาไปมา
อ่า
ก็ว่า เอ้าผมให้สูงสุด 15,000
ขายเลย
เพราะแต่ก่อนมีแต่คนให้ 13,000 12,000
<laughs> ครับผม สาเหตุที่ขายได้แพงคือมันอ้วน
มันอ้วน
อืม
แต่วัวอายุเยอะ
แต่ว่าได้ราคาดีนะเพราะว่าช่วงนี้วัวถูกมาก
ได้ราคาดีจน ถูกมาก
แล้ววัวอายุ18 ปีเนี่ย
โอ้
ไม่ธรรมดานะคุณตา
เพราะผม พอหลานตัวเล็กมันเพิ่งได้2 ขวบ
ครับ
ผมเอาวัวนั้นเอามาจากบ้านปูเขาที่โคกกระโดดจังหวัดปวงนะ
ครับผม ครับผม
เอามาเขาให้มาคู่หนึ่ง
ตั้งแต่นั้นเลย
ตั้งก็โตมาเรื่อยๆ
อ๋อ
ลูกมันก็ขาย
ครับผม
ถ้าตัวเมียก็ไว้
ครับผม
เลยไปมาไปมาแต่ก่อนมี6-7 ตัว8 ตัว กำลังเราสู้ไม่ได้เราก็ลด
โอ้ดีนะคุณตา
ปล่อยครับ
ดีมากเลยนะ
เราก็ขายบ้าง
ครับผม แสดงว่าเลี้ยงวัวรู้กำลัง
รู้แบบ
ครับผมไม่ฝืนกำลังเนาะ
ไม่
อ๋อ
เราจะเอาหนักเกินไปก็ไม่ดี
ครับผม
สังขารเราไม่ไหวเรา
อืม
ก็นาปรังผมก็ทำด้วย
เห็นคุณตาบอกว่าขายวัวไปปุ๊บนี่จะไปซื้อวัวใหม่
ช่วยจะไปซื้อ
เป็นยังไงบ้างครับ
ยังไม่ถูกใจ
เพราะว่าอะไรครับคุณตา
เพราะก็เราก็ถ้าซื้อเราเอามาเลี้ยงเราก็ต้องดูด้วย ไม่ใช่เห็นวัวเราก็ซื้อไปเลยไม่ต้อง <laughs> ไม่ใช่
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่
คุณตาเลือกแม่พันธุ์ยังไงบ้างครับ
ผมเอาไอ้พันธุ์พื้นบ้านแล้วไม่ต้องเอาไอ้พันธุ์นี้หรอก
โอ้ดีมากเลยนะขออนุญาตจับมือหน่อยครับคุณตา
<laughs>
เอาพันธุ์พื้นบ้านเรานี่นะ
พันธุ์พื้นบ้าน มันกินดี
ครับผม
มันไม่เหมือนในพวกอย่าง รามันหรืออะไรเงี้ย รามันไม่ยากหรอกถ้าเราเอาพันธุ์พื้นบ้านมาพอเราผสมก็ได้อืยู่
ผสม อ ม
ผสมไปผสมไปมันก็ได้
ครับผม
แต่ผมไม่ชอบเพราะมันกินไม่มันสู้พวกไอ้
พื้นบ้าน
พื้นบ้านไม่ได้
ครับผม
แต่ก่อนผมซื้อพื้นบ้านมาเลี้ยงแหละ
อืม
โอ้กิน
กินดีมาก
ถ้าจูงมันเนี่ยเคยยายอย่างนี้มันไม่เดินนะ
<chuckles> ทำไมครับคุณตา
มันกินอยู่มันไม่ไปเลย
<laughs>
ต้องปล่อยเชือกมันให้มันกินจน้
โอ
อิ่มมันก็เดินไป
ครับผม แสดงว่าวัวพื้นบ้านเนี่ยดีมาก
<laughs> วัวพื้นบ้านมันดี
ถึงจะมีเงินขนาดไหนก็ช่างแต่ก็ซื้อวัวพื้นบ้าน
ไม่ ผมว่าจะไปหาซื้อไอ้พื้นบ้านเลย
อ๋อ โอ้ดีมากเลยคุณตา แล้วก็มาผสมพันธุ์เอาเนาะ
ไว้มาเลี้ยง มาผสมเอา
อ๋อ
พื้นบ้านมัน ดูไปมัน ภูมิต้านทานมันไม่เหมือนกันนะ
ครับผม
รามันมัน อ่อนแอ
ครับผม
กว่าทะเลมันแข็งแรง
อืม ครับผม
แล้วก็บีดพวกนี้แข็งแรงกว่า
ครับผม แต่ยังไงก็ช่างก็ขอให้เริ่มต้นที่วัวพื้นบ้าน
เหมือน กับ
แล้วก็ผสมเอาเนาะ
ผสมเอาไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ให้มีเชื้อวัวพื้นบ้านอยู่หน่อยอ๋อโอ้เยี่ยมนะคุณตานะ บางคนเขามีตังค์เขาจะซื้อวัวสวยๆมาเลี้ยงเลยนะ
โอ้เขาก็เอาไอ้แพงๆเลย
ใช่ใช่ครับแต่คุณตาไม่
ไม่ วัวอาจารย์ จะขายให้ อาจารย์ไม่ไหวผมไม่เอาหรอก เป็นไร วัวอาจารย์กินเงินผมว่าอย่างนี้อาจารย์หัวเราะ
<laughs> ทำไมถึงว่างั้นครับคุณตา
ก็แกซื้อทั้งรำทั้งอาหาร
อ๋อ
ทั้งน้ำกากน้ำตาลอย่างอะไรอย่างเงี้ยให้กินดูแลดีให้
ดูแลดีมาก อืม
3 เวลาเลย
โอ้โหไม่ธรรมดานะ
โอ้ แกให้กิน
ครับผม
แต่แกมีเงินเดือนเนาะ
ครับผม
แกเลี้ยงเลี้ยงแล้วต้องเลี้ยงมันให้
ดี
มันด
ก็ถูกต้องเนาะ
ี ครับ
ครับผม
แกพูดก็ดี
ครับผม
ก็ถูกของแกเลยเพราะ
ครับผม
เราเลี้ยงมันแล้วเรามาปล่อยทิ้งให้มันพร้อมกระรองอะไรยังไง
อืมแต่ว่าของคุณตาเน้นธรรมชาติ
ธรรมชาติของ
แต่ว่า ครับผมแต่ของอาจารย์เขาอาจจะมีกำลังทรัพย์เนาะ
กำลังซ้ำ
ก็ไม่ผิดเนาะคุณตาเนาะ
น่ะมันก็ดี
ครับ ครับผม
ของแก แกเอาแต่โอ้ทำแกตัวสวยมากเลย
อื ม
แต่เหมือนแต่ก่อนตัวละแสนนะ
ครับผม
นั่นแหละตัว100,000แต่ขายแล้วแต่ หลวงพ่อไม่เอาไป
อ๋อ
หลวงพ่อรอ ไว้ก่อน
ครับผม
ซื้อช่วงแพง
ครับผม
หลวงพ่อตีให้เลย100,000
อ๋อ
รามัน
ครับ
สี
คุณตาครับนี่คืออะไรครับนี่
อันนี้น้ำมัก
ไหนผมดูหน่อยครับ
นี่
น้ำหมักทำจากอะไรครับคุณตานี่
ทำจากไอ้
กากน้ำตาล
ผสมกากน้ำตาลด้วย ไอ้เจ้าปลวก
เจ้าปลวก
ครับ
ครับผม
คุณเอาไอ้เจ้าปลวกใน
ขยันมากเลยนะ <chuckles> กี่วันถึงใช้งานได้ครับคุณตา
ตำ แล้วมาหมัก ไว้เป็นเดือน2 เดือนอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็หมักพร้อมเขาใส่ไอ้นั่นด้วย ทำมาเหมือนข้าวต้มอะ
ครับผม
ใส่ไปด้วย
อ๋อ
หมักให้มันนานๆหน่อย กวนมัน
แล้วทำยังไงต่อครับทีนี้
แล้วก็พอนี้เรา ใส่กับบัวรดในคอกวัว
รถทำไมคุณตา
ให้ ปุ๋ยมันร่วนจุยหน่อย
อ๋อ
มันไม่แข็ง
อุ้ยทำไมคุณตาเซียนจริงเลยนี่ฮะ
ไม้ เคยนี่เขาบอกก็ทำดู
แล้วมันดีอย่างนั้นไหมคุณตา
มันดีครับ
อืม
มันไม่แข็ง
ครับผม
พอมันแห้งปั๊บมันจะร่วน
ร่วน ดีเลย
เหมือนเราฉีดไอย่อยสลาย
โอ้โหคุณตานี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะผู้ชมครับเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่นะครับคุณตา